ก็เหนื่อยแล้วนะครับได้ประมาณสองร้อยตัวเนี่ยครับทุกคน เดี๋ยวไปรอดูผลงานครับ โอ้ย โอ้นี่ครับ สวยสวยเลยครับ กดเหลือง ครับวันนี้ก็มาเก็บเบ็ดเหมือนเดิมนะทุกคน มาดูนะครับวันนี้เรามีเหยื่อไส้เดือนมาประมาณสองร้อยตัวครับ เหยื่อไส้เดือนแล้วก็ต่อด้วยเหยื่อกุ้งนะครับทุกคน มาดูนะครับว่าจะหมานไม่หมานวันนี้ เมื่อวานนี้ก็ไม่ค่อยหมานนะครับ โอ้ ตัวแรกก็เป็นลูกปลาตะเพียนครับทุกคน ลูกปลาตะเพียนครับเนี่ย กินไส้เดือน มีอีกตัวนะครับเนี่ย นี่ปลาอะไร ปลาตะเพียนอีกมั้ง ดึกดึกดึก โอ้โหเจอฝูงตะเพียน ฝูงตะเพียนทุกคน สองตัวแล้วไปทอด นี่ครับมาแล้วครับทุกคน ได้ลุ้นแล้วครับเหยื่อไส้เดือนเราวันนี้ โอ้ ปลาแดงใหญ่ครับทุกคนปลาแดงใหญ่ นี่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  ไซส์ใหญ่เลยครับ โอ้ นี่ สวยงามครับทุกคน สวยงามเลยตัวนี้ ไส้เดือนเรา โอ้ตะเพียนทองนะครับนี่ กินไส้เดือนเลยครับ ของชอบนะครับปลาตะเพียนเนี่ยเหยื่อไส้เดือน ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ข้างล่างครับทุกคน นี่นี่ตัวนี้ปลาอะไรครับมาลุ้นนะครับ ใสสวยแน่นอนครับตัวนี้ โอ้ตัวแรกแล้วครับ นี่ปลาน้ำเงินครับ ยังมีข้างหลังครับทุกคน อีกตัวหนึ่งข้างหลัง โอ้โหลูกปลาน้ำเงินครับทุกคน นี่ ลูกปลาน้ำเงินนะครับ ตัวเล็กๆครับตัวนี้ ปล่อยไปก่อนยังไม่โต ครับลอยไปแล้วครับ ตัวสวยเลย ตัวแล้วครับ โอ้โหปรากฏครับทุกคน กดเหลือง หายตัวแล้วครับทุกคน ได้ลุ้นครับตัวนี้ได้ลุ้น โอ้ตะตองนี่มีข้างล่างอีกนะครับนี่ มีข้างหลังด้วยตัวหนึ่ง นี่ปลาอะไร เหมือนปลากด กระตึกกระตึกเหมือนปลากดครับ โอ้นี่ปลากดตัวนึง ไอ้มีอีกไหมครับ เหมือนมีอีก นี่ปลาอะไรครับ ทิ้งใกล้ๆกันเลยตรงนี้ เหมือนปลากดอีกแล้ว โดนฝูงปลากดครับ นี่ โอ้โหไซส์เดียวกันเลย กลืนลงคอเลยครับเหยื่อไส้เดือนนี่ อืมรอยหลุด อืม รอยขาดนี่ หายตัวแล้วครับนู่นตะเพียนทองครับทุกคน นี่ ของชอบเขาเลยไส้เดือน ตะเพียนทอง ปลาอะไร ติดเชือกด้วย โอ้ตะโกกครับนี่ เหยื่อกุ้งก็มาเจอตะโกกเลย นี่มีตัวนึงครับข้างล่างครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อือหือ โอ้ยตะโกกไปเลย นี่มีอีกตัวนึงครับเนี่ย หลุดไปตัวยังมีอีกตัวนึงครับเนี่ย โอ้โหตกฝูงตะโกก โอ้นี่ครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว จะเจอกุ้งแม่น้ำอีกไหมวันนี้ ปลาอะไรครับตัวนี้ โอ้ปลาแดงครับปลาแดง นี่ โอ้เหยื่อกุ้งเรามาแล้วปลาแดงหนึ่งตัวแล้ว มีอีกนะข้างล่างเนี่ย หนักตึ๊บเลย หินเรืออะไร โอ้ดึงแรงกันนะครับเนี่ย มาแล้วครับได้ลุ้นเลยดึงแรงๆ โอ้ ติดอะไรไม่รู้ครับเนี่ย ติดปลาด้วย ต่อด้วย ไหน ถ้าตรงไหนตอเยอะเราก็ต้องลอยนะครับทุกคน ต้องใส่ทุ่นลอยนะครับ งั้นเดี๋ยวดึงไม่ขึ้นครับ ติดเชือกครับ เชือกอะไร มันปลาตัวใหญ่ด้วยนะ โอ้ ขายใครหรือเปล่า โอ้โห ติดเบ็ดเก่า เบ็ดเก่าใครครับลงแล้วไม่เก็บ สอยเลย ปลาอะไร ติดข้างเบ็ดเก่าเลยนะครับเนี่ย อุ้ย ปลาตองครับปลาตอง โอ้โห ตองตัวนี้ครับ ยังใหญ่ครับทุกคนมีข้างหลังอีกครับเนี่ย ข้างหลังอีกตัวนึง โอ้ตัวนี้เหมือนปลากดครับเหมือนปลากด กดหรือปลาอะไร ได้ลุ้นเลยครับได้ลุ้น หนักๆนวงๆเนี่ยครับ กดหรือกุ้งใหญ่ โอ้ปลากินขาเบียดปลาหลุดก็มี ปลาอะไรครับทุกคน โอ้ มีข้างล่างอีกครับนี่ ตะโกก่อนครับข้างล่างมีอีก โอ้ กินกันนัวครับตรงนี้ ใส่จะตกริมป่าตอ โอ้เหมือนปลากดเหมือนปลากดใหญ่เลย กดใหญ่หรือตะโกก โอ้ตะโกกก่อนครับยังมีอีกแล้วเนี่ย โอ้ นี่ข้างล่างนะครับ นี่ก็ตะโกกอีกแล้ว ไหนตัวดึงแรงๆอยู่ไหน ไม่ถึงน้ำนี่ นี่เหมือนปลากดอยู่ข้างล่าง ปล่อยฟองด้วย ปลาอะไร โอ้ปลากดครับทุกคนนี่ โอ้ ใสสวยครับนี่ สวยๆเลย วันตึ๊บ โอ้เจอเป็นฝูงครับตรงนี้ ตะโกก ตะโกกนะครับเป็นฝูง เอายังมีอีกตัว <laughs> โอ้ ใส่จะตกริมตอพอดีครับตรงนี้เป็นป่า นี่ครับยังมีอีกนะครับนี่เอาหลุดไปแล้ว โอ้ ปลาอะไรไม่รู้หลุดไปกินนี่ นี่นี่นี่มีตัวนะครับทุกคน นี่เสียดายนะครับหลุดไปครับ ครับมาดูตัวดึงเมื่อกี้ปลาอะไรครับทุกคน เจอเป็นฝูงครับตรงนั้น อีกตัวนึงโอ้นี่ปลาแดงครับปลาแดง นี่ เป็นปลาแดงนะครับทุกคน มีอีกครับข้างล่างเนี่ย โอ้โหสงสัยจะโดนป่า ป่าริมแม่น้ำพอดีครับ ปลาจะชอบอยู่ป่าตอนะครับทุกคน แต่เหนื่อยตอนดึงตอนี่นะครับ ปลาอะไรครับ โอ้นี่ก็ปลาแดงครับทุกคน นี่สองตัวคู่เลยตรงนี้ สวยงามสวยงาม นี่ทุกคนดึงอยู่ข้างล่างนี่อีกตัวนะครับ ปลาอะไรครับนี่ โอ้ตะโกครับ โก โกก็มา โอ้ติดต่อครับ โอ้ยปลาแดงเลยครับนี่ ปลากับตออยู่ด้วยกันนะครับนี่ แน่นเลย แน่นตึ๊บ ปลานะครับทุกคน อุ้ย ใส่จะเป็นตะโกครับ วิ่งจวดๆเลย นี่ครับ โอ้นู่นปลาตองโดดอยู่นะครับ โกกด้วยปลาตองด้วย ใกล้กันเลย นั่นน่ะ โอ้โดดโชว์มีโดดโชว์ปลาตองปลาตอง ไหน โอ้รอยหลุดครับ นี่ แต่จะกินนาน โอ้นี่ครับ สวยๆครับปลาตองครับทุกคน โขกเจ้าเดิม นี่ครับพอเหยื่อกุ้งก็ตะโกกจะเริ่มเยอะนะครับทุกคน น้ำก็เขียวด้วยนะครับแพลงก์ต้นลอยครับเนี่ย แพลงก์ต้นลอยขึ้นครับ มีตัวหนึ่งนะครับทุกคนโอ้ลอยหลุดครับเนี่ย ปลากินหลุดเยอะมาก ปลาอะไรครับตัวนี้ หนัก หนักหนักปลาอะไร ปลาอะไรครับ โกอีกแล้วโห มีข้างหลังก็มีนะครับเนี่ย ตะโกก เหยื่อกุ้งนี่ตะโกกแน่นอนครับ นี่ครับตัวตัวนี้นะครับทุกคนได้ลุ้นเลยครับ น่าจะตัวใหญ่นะครับเนี่ย ตกแรง กายครับนู่นๆขึ้นแล้ว โอ้โห มาแล้วมาแล้ว กายเรา สวยเลยนะครับเนี่ย อืม ใสสวยใสสวย โอ้ย นี่ มาแล้วแต้มแรกเราปลากายครับทุกคน ใสสวยครับตัวนี้ มีข้างล่างนี่เลย กินใกล้ๆกันแล้ว โอ้โห ปลาอะไร โอ้แถมตะโกก คู่กันเลยครับนี่ ตัวคู่ นี่ครับตะโกกปลากายขึ้นไปแล้วนะทุกคน อีกตัวนะครับมาใกล้ๆกันครับเนี่ย นี่เหมือนปลากดครับ เหมือนปลากดใหญ่นะครับเนี่ย ดึงตึกตึกตึกเลยครับเนี่ยเนี่ย ใช่ไหม โอ้เขาเลยครับเนี่ย สวยเลยครับ กดเหลือง สวยงามครับ มีอีกไหม น้ำเขียวปีเลย อีกตัวแล้วครับทุกคน เหมือนปลาแดงครับตัวนี้ โอ้ ไซส์มินิครับตัวนี้ปลาแดง ปลาเนื้ออ่อน ชนิดเดียวกันนะครับทุกคน แต่ที่เขื่อนจะเรียกปลาแดงครับ ปลาอะไร โอ้ย นี่ครับ ปลาปีกไก่หรือปลาเพียวครับไม่ใช่ปลาปีกไก่แล้วเนี่ย ถ้าปีกไก่จะตัวเล็กครับ นี่เขาเรียกปลาเพียว ปลาอะไร โอ้โหนี่เทโพครับ โอ้โหลูกเทโพ โอ้ยปลาข้างหลังก็ดึง กลืนลงคอเลยครับเนี่ย นี่ครับ ลูกเทโพนะครับทุกคน ลูกเทโพจิ๋ว โอ้โห วิ่งจุดๆเลยครับตัวนี้ เครื่องแรงเครื่องแรง มีข้างหลังอีกครับเนี่ย โอ้นี่เหมือนจะตัวใหญ่ โกกหรืออะไร อืม มีแต่เครื่องแรงๆนะปะโกกเนี่ย โอ้ยมีอีกแล้วเนี่ย โอ้โห ดูนะ สายวิ่งจุดๆเลยครับ แต่นี้ก็จะเป็นป่ามายาลาบนะครับ ป่ามายาลาบเยอะครับแถวนี้ ปลาอะไร อะไรครับ โอ้โหโอ้ย อุ้ย โอ้ยไปเลย เรียบร้อย ตัวใหญ่ด้วย ประมาณโลเนี่ย มีตัวครับยังมีตัวนึง เจอฝูงตะโกก เหยื่อกุ้งนี้ได้แน่นอนครับปลาตะโกก นี่ครับมาอีกแล้ว กินใกล้ๆใกล้ๆกันเลยครับ นี่ โอ้ปลาแปบครับนี่ นี่ครับปลาแปบ ตัวจะยาวๆนะครับทุกคน เขื่อนจะเรียกปลาแปบหรือบางคนก็เรียกปลาอีดาบนะครับบางที่ โอ้โหลูกปลาเทโพแล้วทุกคน ปลาเทโพเยอะครับตรงนี้แต่ตัวเล็กไปหน่อยนะครับนี่ ลูกเทโพนะครับเนี่ยหมูดำ สองตัวแล้ว ตัวแล้วครับมาอีกตัวแล้ว โว้ แดงสวยๆครับตัวนี้ สวยงามครับ ครับ เหยื่อไส้เดือนกับเหยื่อกุ้งเราวันนี้หมดแล้วนะครับทุกคน สองเหยื่อบวกกันนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานครับทุกคน ครับ นี่ ผลงานเหยื่อไส้เดือนกับเหยื่อกุ้งเรานะครับทุกคน ก็มีปลาแดงปลาน้ำเงินนะครับ แล้วก็ปลากายครับปลากายนี่กินเหยื่อกุ้งนะครับ นี่ ไส้เดือนได้ปลาแดงใหญ่ปลาน้ำเงินครับ แล้วก็ นี่ครับปลากดนะครับ กดสวยๆเลยครับนี่ กดปลาตองนะครับนี่โอ้โหดูปลาตองตัวนี้ ยังใหญ่แล้วทุกคน ก็ยังได้อยู่ครับนี่ ปลาตะโกกปลา กดเล็กก็มีหลายตัวนะครับ สวยงามครับวันนี้ มันๆ